นี่เป็น น้ำจากอ้อยขาวไต้หวัน ลำเมื่อเช้านะนี่ เราทดสอบเนี่ย ทดสอบแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทดสอบบิกนะทุกคนสีสวยมากเลยเนาะ สีเขียวอมเหลืองนะ ก็คือถ้าส่วนตัวแล้วให้ชิมแล้วความหวานน่าจะอยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณ18 17 18บิกนะส่วนตัวแล้ว หวานนุ่มทุกคน เป็นน้ำอ้อยที่หวานนุ่ม ก็คือกลิ่นก็ไม่เหมือนสุพรรณหรอกก็เป็นกลิ่นน้ำอ้อยเลยนะ แต่ว่าความนุ่มมันนะมันจะ ชัดเนาะสำหรับมีนานี่นะ ถ้าเป็นอ้อยที่ไม่ใช่อ้อยสำหรับคั้นน้ำนะมันจะหวานแสบคอเลย พวกอ้อยเคี้ยวพวกอะไรอย่างงี้เนาะความหวานมันจะ เหมือนอย่างแดงน้ำผึ้งไงมันจะสูงนะบาง20 บิก22 บิกเนาะ ปีที่แล้วที่เราทดสอบ แต่ว่าเนี่ยคืออ้อย ขาวไต้หวันนะทุกคนเนี่ยอ้อยขาวไต้หวันสีสวยมากต้องบอกเลยข้างนอกกล้องเนี่ยไม่รู้ว่าในกล้องอะ สียังไง แต่ว่า นอกกล้องนี่คือเขียวอมเหลืองแล้วก็ ความหวานเนี่ยหวานนุ่ม
ในกล้องก็สวย
ส่วนตัวแล้วคือผ่านทุกคน